พี่เจนี่เห็นป่ะเห็นว่า
ต้องขึ้นอีก
เอาขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกสามเก้า
อ่ะนีน่าขึ้นไปอีก
นะเดี๋ยวพี่ให้คิวนะ
ค่ะ ปากพี่เป้อยู่มาเดี๋ยวน้องนีน่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไลฟ์อยู่ไปทำร้ายอะไรพี่เขา
เห็นไหมเห็นไหมคนทุกคน
ออนยาพูดอ่ะน้องพิมพ์ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งออนฝากดูแลลูกด้วยถ้าอะไรอย่างเงี้ยออนไป
เดี๋ยวลงมา
ถูกละไปไปลูก
แผงอกคุณเซ็กซี่คุณเปิดไปสิ เอ็ม เอ็มมาดูเสื้อหน่อยเร็ว แผงอกพี่เขาเซ็กซี่ออกทำไงเสื้อมันไม่งั้นมันตันไปเปล่า เอ็ม
พี่มิกแกะ
เราเนี่ยนะเป็นผู้หญิงนะ
เอาเอากัดดีกว่า
เสื้อพี่มิกอะเราไงดีแผงอกทำไงดีเอ็ม เปิดหน่อยมะแล้วเดี๋ยวเข็ม
ต้อง
เออ
ยืนรอเลยนะคะเดี๋ยว
อ่าน่ะน่ะอ่าโอเค อ่ะแล้วเข็มกลัด
มันจะมาช่วงน้องพิมแกว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งออนฝากดูแลลูก
อ่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเดินมา
ฮะ
ออนคงอยู่ไม่ได้ถ้าน้องพิมเป็นอะไรไป
มันแดงอยู่แล้ว
จ๊ะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้าย ฉันไม่ได้ใส่
เปรี้ยว
เปรี้ยวมันไม่มีจริงๆขนน่ะพูดเลย
พี่เปรี้ยวพี่ต่อเลย
แล้วเดี๋ยวเราใช้เข็มกลัดช่วยไหม ใช้เข็มกลัดช่วยไหมนิดนึงเอง
บีบเบาๆจับลูก อย่าพูดนะ
เออบอกไอ้เจ้านี่ด้วยไอ้ไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะ
นีน่านีน่า
ว่าแม่เขามีแรงบีบแขนไม่กลัวด้วยสายตาเขาด้วยมือเขาที่เขาบีบ
นีน่า นี่ก็มา
เป้ห้ามออกห้ามเป้ออนเตียทำอะไรไว้เห็นทั้งหมดนะ ตาอย่าหลุดนะ จ้องเข้าไปในตาเขาทั้งคู่นะ
ซีนเนี้ยอย่างนี้เลยครับยิงปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้ขอที่ขอยืมที่ชาร์จแบตไอซีเลย
อย่าพลาดนะ
ลองหน่อย เออขึ้นไปอีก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 พอพี่พอพี่เปรี้ยวขึ้นไปชั้นรองอ่ะ อ่าไม่ก็จะห่างนิดนึงเออประมาณนี้นะเออกล้องเปิดที่มิกลงมาดิ อ่าสมมตินะห้าสี่สามสองพี่เปรี้ยวเดิน กว้าง พี่มิกไม่หันมองตอนนี้เนี่ย เออแต่แต่เอาเออแต่เอาถออะไรบางอย่างแต่มันอันนี้ถึงหัน หันปึ๊กเลยอะไร เซมา พูด
คุณเป็นคนทำร้ายน้องพิมพ์ใช่ไหม
อะไรนะ
น้องพิมพ์
ห้าสี่สามสอง
อะไรนะ
น่ากลัวไว้ เอาน้องไป โอ้ยน่ากลัวไว้ มา อะไรนะ ห้า สี่สามสอง
อะไรนะ
น้องพิมพ์บอกกับวิ ว่าคุณออนทำให้เธอตกน้ำ